สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพกะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพ่กะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้าสำหรับผู้ใดลิโตนยายไพ่เนาะจ้าหรือว่าอยากให้ค่ากาแฟยายไพ่เนาะค่ะพี่น้องที่นั่งเว้าแวะๆอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะอยากโอนค่ากาแฟมาให้เพื่อเป็นกำลังใจยายไพ่เนาะค่ะพี่น้องอันโอนมาได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเนาะค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งห้าสองเจ็ดสองสองเก้าเนาะค่ะเนาะ ไพ่สีมีสิริเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับผู้ใดอยากโอนค่ากาแฟเพื่อยายไพ่สิริมีกำลังใจหาแนวทางมาให้ยายไพ่เอานี่มาให้ข่อยแน่ยายไพ่เอานี่มาให้ข่อยแน่เนาะค่ะพี่น้องคะก็สิได้มีกำลังใจหามาให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันแหลกไปเลยเนาะค่ะแนวทางนี้เป็นแนวทางของยายผาพี่น้องคะกลุ่มเด่นบนว่าสั้นค่ะบ่มีบนบ่ได้ค่ะบ่มีสามตัวนี้บ่ได้เงินเด้ว่าสั้นยายผาแล้วว่างวดที่แล้วเราเข้าได้พี่น้องเข้าสี่กับเจ็ดเนาะจ้ะออกสี่หนึ่งเจ็ดเนาะจ้ะพี่น้องงวดนี้เราบอกว่าเลขติดบนตรงมีหก หกเก้าศูนย์มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั้นยายผาแล้วว่าเนาะค่ะหกเก้าศูนย์ต้องมีติดบนถ้าบ่มีบ่ได้ตังใดว่าสั้นเพิ่นว่าเนาะกะพิจารณาเป็นแนวทางใดค่ะอันนี้คือแนวทางของยายผาเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันเพิ่นบอกว่าแนวทางของแอดต้นเนาะจ้าแอดต้นเราให้มาแล้วบอกว่าเด่นล่างห้าเด่นบนสี่หาหาล่างสี่บนเนาะค่ะมากระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางของแอดต้นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องแนวทางของอาจารย์บุญมานัดเนาะค่ะเนาะอาจารย์บุญมานัดให้มาบอกว่าจังสี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ่อเพิ่นบอกว่าล่างบนมาบนก็ได้มาล่างก็ได้เนาะค่ะพี่น้องจับคู่ให้แล้วสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดหกห้าหกหกและหกเจ็ดรุ่นต่อเลยหนึ่งทับสามทับหกหกบนล่างจากแนวทางของอาจารย์บุญมานัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับค่ะพี่น้องค่ะแนวทางเลขดับดับไอ้หยังว่าสั้นพี่น้องมาเบิ่งค่ะว่า เอ่อเพิ่นให้มาเป็นเลขดับเนาะพี่น้อง ดับเฉพาะหลักหน่วยหลักหน่วยบนเท่านั้นเนาะค่ะหลักหน่วยบนเท่านั้นเราให้มาเราบอกว่า ดับหนึ่งงวดที่แล้วดับสองเอาอยู่ได้พี่น้องออกมาเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเจ็ดเนาะจ้ะมาตามต่อค่ะงวดนี้ดับดักหน่วย เฉพาะหลักหน่วยเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จวดจ้าได้ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักเนาะผู้ใดบ่มัก คันผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็เอาไว้ได้เป็นแนวทางได้เนาะค่ะ จวดจ้าดได้เนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่านิติจัดไปว่าสั่นค่ะพี่น้องคะนิติจัดไปให้มาคือนิติเพิ่นบอกว่า สองตัวเทิงตรงๆเด้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามสี่สามเจ็ดสี่หนึ่งสี่สี่สี่เจ็ด แปดหนึ่งแปดสี่และแปดเจ็ดว่าสั่นจ้าพี่น้องจวดจ้าได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางอันสรุป เน้นๆจวดจ้าดจัดไปว่าสั่นค่ะพี่น้อง ของหนุ่มหน้าหวานเนาะค่ะสามตัวเทิงเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามตัวบนเพิ่นไฮมาเพิ่นว่าจังสี่ล่ะค่ะพี่น้อง เจ็ดศูนย์สอง สี่ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์สองและแปดศูนย์สี่เนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของหนุ่มหน้าหวานเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง แอดหนึ่งเนาะค่ะ แอดหนึ่งแล้วว่าจังสี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ แล้วบอกว่าล่างตรงๆว่าสั้นเนาะจ้าแอดหนึ่งว่าสามเก้า สี่แปดสี่เก้า เจ็ดห้าแปดสี่แปดห้าและเก้าสี่สำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดหนึ่งเนาะค่ะ จวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดจิระนันวาสั้นพี่น้องร้อยเด่นบนค่ะพี่น้องค่ะกำลังสิว่าร้อยสิบหน่วยเนาะค่ะพี่น้อง เอาสำหรับว่าเป็นแนวทางเด่นบนเท่านั้นเนาะค่ะเนาะเด่นบนทุกหลักเนาะค่ะพิจารณาได้เนาะพี่น้องงวดที่แล้วศูนย์หนึ่งสองสามมาหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องออกสี่หนึ่งเจ็ดเนาะจ้ะ งวดนี้หกเจ็ดแปดเก้าพี่น้องจ๋าหกเจ็ดแปดเก้ามาได้ทุกหลักเป็นแนวทาง เด่นข้างเทิงว่าสันพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะมาก็จวดจ้าดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยยะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างบานค่ะพี่น้องค่ะสูตรนี้เด่นบนล่างเนาะค่ะเพิ่นให้มาว่าอ่าเลขคงที่เพิ่นมั้งค่ะพี่น้องขาเนี่ยของแอดของแอดจิรนันท์เนาะค่ะ น่าจะเป็นเด่นคงที่เนาะค่ะเนาะ เอ่อเพิ่นให้มาเพิ่นว่า หนึ่งสามห้าพี่น้องหนึ่งสามห้าเนาะค่ะเนาะ หนึ่งสามห้าค่ะพี่น้องค่ะ มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างน่าจะเป็นเลขเด่นเด่นบนล่างคงที่เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อเพิ่นบอกว่าแนวทางของมาแล้วค่ะประสันงวดนี้ชนตัวเดียวคักๆเลยประสันชนอยู่ที่สี่ประสันสี่บนเนาะค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางของชัยชุมแพตัวเดียวบนสี่ประสันพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางได้สำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะจะจาดฟาดบึ้มได้เลยค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั้นค่ะพี่น้องค่ะเอ่อ ของ อาจารย์ สมาร์ทเนาะค่ะของอาจารย์สมาร์ทเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า เอ่อบนรูดศูนย์ว่าสั้นเนาะค่ะบนรูดศูนย์เพิ่นให้อีหยังเพิ่นบอกว่าศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้าและศูนย์ เจ็ด จวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้องกับพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดพฤหัสเนาะจ้าสามตัวบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอมีอยู่สองสูตรเนาะค่ะจวดจาดได้ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมีมาเบิ่งงาว่าเพิ่นมีอีหยังเนาะพี่น้องเนาะสี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเก้าเนาะจ้ะแล้วก็ห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะพิจารณาน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าสูตรวิ่งตัวเดียวว่าสั้นพี่น้องของแอดต้นจัดให้เนาะค่ะงวดที่แล้ววิ่งสี่บนมาหลักร้อยเนาะค่ะงวดนี้วิ่งหกบนว่าสั้นค่ะพี่น้องค่ะวิ่งหกบนเนาะค่ะพี่น้องจากแนวทางอ่าแอดต้นลองให้มาแล้วบอกสามตัวบนคือเก้า หก เก้า หก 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 เก้าและเก้า เก้าบ่หลายค่ะพี่น้องจวดจาดได้ค่ะพี่น้องจากแนวทางของแอดต้นจัดให้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเด่นล่างของหนุ่มหน้าหวาเนาะค่ะเด่นบนล่างเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นบนหก เจ็ด แปดเด่นล่างคือห้ากับหก ระวัง ห้ากับหก หกมาแห้งพี่น้องค่ะงวดนี้เนาะ กพิจารณาได้เนาะค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางจัดจัดว่าสั้นแนวทางของอาจารย์กฤษดาเนาะจ้ะฟันบนหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะสองตัวคือสองหนึ่ง หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง สามตัวคือสองหนึ่งหก สองหนึ่งเก้าและหกหนึ่งเก้าฟันบนตัวเดียวจวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องจากแนวทางของอาจารย์กฤษดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะจวดจาดได้จ้า ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสุดจัดประหลัดบอกว่าสั้นค่ะพี่น้องค่ะเด่นบนล่าง งวดที่แล้วเด่นบนล่างเด่นเขาแปดเนาะพี่น้อง แต่ว่าตัวจับบ่เข่ามางวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนล่างศูนย์สี่แปดมาบนก็ได้มาล่างก็ได้มาสิบก็ได้มาหน่วยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะชุดเต็มแคปหน้าจอเลยค่ะ สุดจัดประหลัดบอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะสองตัวจวดจ้าดได้เลยค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์โอวสันเลขเด่นบนเนาะค่ะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วหนึ่งสี่เจ็ดวสันเด่นมาสามตัวเลยพี่น้อง งวดนี้หนึ่งมีหน้าศูนย์สามเจ็ดวสันมาโตเด้อวสันพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะมากกระจวดจาดน้ำเพลินได้ค่ะพี่น้องพิจารณาน้ำเพลินได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีซื้อเนาะเพิ่นแค่บอกว่าเลขไทยว่าสั่นเจ็ดแปดเก้าเน้นๆคือเก้าแปด เจ็ดเก้าแปดเน้นๆคือเก้าแปดเนาะค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็จวดจาดได้เนาะพี่น้องเนาะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขบ่มาสิบล่างว่าสั่นศูนย์กับสามดับสิบล่างเนาะค่ะ จากแนวทางปูชัยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายโดยแนวทางเลขดับล่างของอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะเอ่องวดที่แล้วเพิ่นดับเจ็ดล่างเลยพี่น้อง ดับเจ็ดล่างเนาะค่ะ ออกแปดศูนย์งวดนี้ดับศูนย์ล่าง ดับศูนย์ล่างตัวเดียวแค้นๆว่าสั่นจากแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะ มากระจวดน้ำเพลินได้ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับชุดประหยัดงบเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆปังๆ สุขูสุขคนสำหรับผู้ใดอยากซอยค่ากาแฟยายไพ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะนางหมอแวะๆสิได้ไม่มีแห้งหาแนวทางดีๆมาให้เนาะค่ะโอนมาอ่าธนาคารกสิกรไทยเนาะค่ะหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งห้าสองเจ็ดสองสองเก้าเนาะค่ะ มักกระจวดจาดได้เลยเนี่ยค่ะพี่น้องผู้ใดอยากให้ผู้ใดอยากให้ค่ากาแฟยายไพ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะจวดจาดได้ค่ะ จะได้รวยๆเฮงๆปังๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะพี่น้องได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางมาให้ยายไพ่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า